สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกันยายน 2566 ของชาวราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ และท่านที่มีลัคนา เกณฑ์การแบ่งอยู่ที่ราศีธนูนะคะ ตามปฏิทินไทย ตามโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงเวลานี้แม่กุ๊กขอเวลาสักครู่ประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนนะคะ แม่กุ๊ก ทำคอร์สเรียนทำตำราขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดกับผู้ที่มีใจรักไพ่ทาโร่และผู้ที่สนใจจะเอาไปต่อยอดนะคะสำหรับเป็น คนที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว หรือไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถเรียนได้นะคะ เพื่อกระชับ ในเรื่องของความแม่นยำมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรารวบรวมมาจากหลายๆตำรานะคะ แล้วก็นำประสบการณ์ที่ดูมากว่า 30 ปีเนี่ยมาเขียนเป็นตำราขึ้นมา ถ่ายทอดเชิงลึกนะคะ ในวันที่ 9 และวันที่ 10 กันยายนนี้นะคะ เป็นคอร์ส สอนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อำเภอเมืองนะคะ อยู่ที่ตึกของร้านบ้านดอนสังฆพันธ์นะคะ คอร์สนี้นะคะ เป็นคอร์สที่เรียนสดนะคะ และจะแถมให้คอร์สออนไลน์เพื่อไปทบทวนนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็การันตีความแม่นยำนะคะ เพราะว่ามาจากประสบการณ์และมาจากตำราเขียนขึ้นมาใหม่เป็นเล่มเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ ผู้ที่สนใจเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนเนี่ยได้กลับไปอย่างเต็มที่เลยอะค่ะ เราก็จะมา ดูไพ่กันเลยนะคะ ของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงของชาวราศีธนู ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง 5ถ้วยนะคะ 7ดาบ The Sun 8เหรียญนะคะ Devil 2ดาบ 1เหรียญนะคะ อัศวินถือดาบ Chariot 8ถ้วย Wheel of Fortune สามถ้วย Temperance เก้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูมีความรู้สึกว่าหลายๆเรื่องไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ อาจจะผิดหวังนะคะ อาจจะผิดหวังในบางสิ่งบางอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะคะ แล้วตอนนี้มีความรู้สึกอยากจะ ปลีกวิเวกนะคะ อาจจะอยากอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะใช้ความคิดนะคะ อยากจะใช้ความคิด อยากอยู่กับตัวเอง ถึงแม้ว่าในเรื่องของการงานการเงินคุณจะดีอะนะคะ แฮปปี้ แต่ในเรื่องของ มิตรภาพหรือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะ มีความผิดหวังหรือสิ่งที่คุณคาดคิดเอาไว้ คาดหวังเอาไว้ มันไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มีความเปลี่ยนแปลง มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไปต่อดีนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนู มีปัญหากับ สภาพจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์และความรู้สึกนะคะ คุณรู้สึกนอยกับความรัก คุณรู้สึกนอยกับตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินปัญหาด้วยวิธีไหนดีนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากับคนรัก คุณก็กำลังคิดว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้นะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่คุณจะเลือกนะคะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกสับสนนะคะ มีความสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์ในการเลือกนะคะ ว่าคุณควรจะแก้ปัญหาโดยวิธีใดนะคะ บางครั้งคุณก็อยากจะ หลีกออกไปนะคะ แต่ด้วยความที่คุณ มีความรักแล้วก็มีความ คุณเป็นคนที่ถ้ารักแล้วคุณจะรักด้วยความลุ่มหลงมากพอสมควรนะคะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณมันก็ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ อยากจะพักใจ อยากจะพักสักระยะหนึ่งหรือจะพักยาวไปเลย คุณก็กำลังคิดทบทวนกับตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันคงจะเกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือมันเป็นอยู่ปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยๆ มันเลยทำให้ชาวราศีธนูเกิดความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้อง ใช้ ความรู้สึกนะคะ ใช้ความรู้สึกใช้ การมีสมาธินะคะ ใช้ความจริงนะคะ เข้ามาแก้ไขปัญหา คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยากจะ ชี้ทางที่ มันชัดอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของคนเราเนี่ยจะเอาไพ่หรือจะเอาการทำนายมาเป็นเกณฑ์การใช้ชีวิต 100% เนี่ยมันไม่ได้นะคะ เพียงแต่แม่ก็อยากจะบอกว่าเมื่อคุณมาถึงทางแยกที่คุณต้องเลือก คุณแค่เข้าไปนั่งในใจคุณนะคะ คุณแค่อยู่กับตัวเองและคุณเข้าไปนั่งในใจของคุณและถามตัวเองว่า จริงๆแล้วอ่ะ คุณต้องการอะไร นะคะ คุณต้องการอะไร สิ่งที่ผ่านมามันสอนอะไรคุณบ้าง และถ้าคุณต่อไปนี้ถ้าคุณเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่ใจคุณไขว้เขวไปแล้วเนี่ย สิ่งนั้นน่ะในอนาคต คุณจะได้รับอะไรตอบแทน มันเป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจหรือเปล่าในสิ่งที่คุณจะ ได้รับกลับมา คุณยอมรับมันได้ไหมนะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะไป คุณยอมรับความเจ็บปวด ได้หรือเปล่า หรือคุณจะอยู่ต่อเพื่อที่จะ รักษาใจคุณไว้สักระยะหนึ่งแล้วคุณค่อยตัดสินใจแบบนี้นะคะ แม่ก็อยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเอง คำนวณวิเคราะห์ใช้ใจเป็นที่ตั้งนะคะ ใช้ใจแล้วก็ใช้สติปัญญาควบคู่กันนะคะ เอามาคิดวิเคราะห์นะคะว่าถ้าคุณทำแบบนี้หรือเลือกหรือไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง การส่งผลในสิ่งที่คุณเลือก คุณสามารถรับกับสิ่งนั้นได้ไหม ถ้าคุณรับกับความรู้สึกแบบที่คุณเลือกได้ คุณก็เลือกไปเลยนะคะ คุณก็เลือกไปเลย ไม่ต้องกังวลมากๆ เพราะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกนะคะ เมื่อคุณเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณเลือกที่จะยุติ ความสัมพันธ์ของคุณ มันก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ดีได้ คุณต้องมีความเข้มแข็งกับตัวคุณเอง หรือถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ต่อ คุณก็ต้องเข้มแข็งอีกเช่นเดียวกันที่จะ รับในสภาพเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ได้ เมื่อคุณเห็นสองทางแยกแล้ว คุณก็วิเคราะห์เองนะคะ แต่ในเดือนกันยายนนี้ มันไม่ได้มีแต่เรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเท่านั้นนะคะ ที่จะ ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันน่าเบื่อ ชีวิตคุณมัน มันแย่นะคะ มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามา มันก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความเปลี่ยนแปลงนั้น มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามากงล้อชีวิตนะคะ เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณพบกับความโชคดีในบางเรื่องบางสิ่งที่คุณไม่คาดคิดนะคะ คุณเป็น The Sun นะคะ ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ความสำเร็จในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายในชีวิตในบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ หรือคุณคิดว่าเดือนนี้คุณจะตั้งเป้าหมายสิ่งใด หรือจะทำสิ่งใดในการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง หน้าที่การงานของตัวคุณเอง คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้ฉลองความสำเร็จนะคะ เมื่อคุณแยกออกได้ว่า ชีวิตรักชีวิตส่วนตัวเอาทิ้งไว้ก่อน แล้วมาทุ่มเทให้กับงานที่คุณทำนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จจากงาน คุณจะได้ชื่นชมผลงานที่คุณทำ และคุณก็จะได้รับคำชมเชยนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาให้งานกับคุณนะคะ หรือเขามีความเชื่อมั่นที่ว่าคุณสามารถที่จะทำงานสิ่งนี้ได้ หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณทำออนไลน์ หรือคุณทำเป็นพนักงานประจำก็ช่าง ในเดือนกันยายนนี้คุณจะสร้างผลงานได้ดี คุณจะได้เม็ดเงินเป็นสิ่งตอบแทนนะคะ เมื่อคุณ ทุ่มเทกับสิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นย่อมเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การผสมผสานของคุณนะคะ การทำงานของคุณ มันเริ่มลงตัวมากขึ้น มันเริ่มที่จะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ คุณใช้ความอดทน คุณใช้ความสามารถของคุณที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา หรือทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา ในเดือนนี้คุณก็จะได้รับ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในเนื้องานของคุณนะคะ ในเม็ดเงินของคุณ คุณจะเริ่มชัดเจน แล้วก็มีความ ที่ชื่นชมยินดีกับมันนะคะ คุณจะได้รับความชื่นชมยินดีกับมันนะคะ เพียงแค่ คุณ อย่าตั้งกำแพงนะคะ ของตัวคุณเอง อย่าตั้งกำแพงไว้นะคะ ปล่อยมันไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ควรโฟกัสนะคะ อะไรที่ไม่น่าโฟกัส อะไรที่ทำให้คุณ หมดพลังกำลังใจ หมดพลัง energy หายนะคะ ก็ทิ้งมันไปนะคะ ในเดือนนี้ อย่าไปโฟกัสสิ่งนั้นๆ แต่มาโฟกัสในสิ่งที่จะทำให้อนาคตคุณสดใส จะทำให้การเงินการงานคุณดีขึ้นนะคะ บางครั้งบางสิ่งก็ต้องพักไว้แล้วมาพัฒนาบางสิ่งให้เติบโตนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีธนูนะคะ จะได้แฮปปี้กับการงานที่ทุ่มเทลงไปสักทีนะคะ ได้รับความยอมรับได้รับการสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในการงานรอคุณอยู่นะคะ เราจะมาถามไพ่ Oracle นะคะ ว่าจะแนะนำชาวราศีธนูอย่างไรนะคะ ในสิ่งปัญหาที่เกิดอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก อาจจะไม่ใช่เฉพาะความรักหนุ่มสาวนะคะ อาจจะเป็นกับเพื่อนสนิทนะคะ หรือเป็นกับหุ้นส่วนที่ รู้สึกว่าในเดือนนี้ ปัญหาที่เขาสร้างไว้หรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คุณต้องยุติความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ หรือทำให้คุณต้องถอนตัวถอนหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณมีเหตุผลและคิดวิเคราะห์กับปัญหาที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เหมือนที่แม่บอกเลยนะคะ ในไพ่ชุดแรกให้คุณใช้สมองและ ความรู้สึกของคุณไตร่ตรอง แล้วคุณจะเห็นปัญหานั้น คุณมองปัญหาให้ลึกเข้าไปนะคะ คุณมองปัญหาและโฟกัส ก่อน แล้วคุณจะเลือกได้ว่าคุณควรจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อคุณ มองเห็นปัญหาและชัดเจนขึ้น หรือคุณอาจจะห่างออกมาสักพักหนึ่งนะคะ ยอมถอยออกมาสักพักหนึ่ง ยอมห่างออกมานะคะ คุณก็จะเห็นภาพชัดเจน และคุณก็จะเริ่ม ยืนขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะมีความหนักแน่นและมีความมั่นคงมากขึ้นในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ หรือเป็นเรื่องของความมั่นคง ของการงานนะคะ การสูญเสียบางอย่างที่คุณสูญเสียไปแล้วนะคะ มันจะต้อง ความสูญเสียบางอย่าง ในการเป็นตัวของคุณเอง มันจะทำให้ คุณหมดความเชื่อถือในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณโฟกัสแล้วว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณเลือกมันสามารถที่จะทิ้งได้ แล้วมัน ทำให้คุณเดินต่อไปได้ ก็อยากจะให้คุณเลือกสิ่งนั้นนะคะ เมื่อคุณทิ้งแล้วคุณยังยืนอยู่ได้ สิ่งนั้นจะทำให้คุณมีความสุขได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อะไรที่กำลังทำให้คุณเป็นทุกข์อยู่ คุณแค่ตัดมันออกไปในชีวิตในช่วงนี้นะคะ คุณเลิกที่จะ ส่งความรู้สึกลงไปในจุดๆนั้นนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณ เสียกำลังใจนะคะ คุณก็แค่เลิกคิดแล้วมาโฟกัสกับงานในสิ่งที่คุณทำ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณมีความสำคัญและคุณสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขในเดือนนี้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข อย่าอยู่กับความทุกข์ให้มากนักนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แม่ขออวยพรให้คุณมีความสุขกับชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ